หงุดหงิดหนอบางคนก็ปวดหนอปวดหนออยู่นั่นแหละโยมก็เลยไม่ชนะไงสุดท้ายโยมเลิกนี่เทคนิคนะ เอาหงุดหงิดมาตรงนี้เลยหงุดหงิดหนอ หายใจลึกๆยาวๆช้าๆทุรนทุรายก็ทุรนทุรายหนอ นะถ้าใจมันรอก็รอหนอเมื่อไหร่จะหมดเวลาสักทีหนอโยมก็กำหนดไปเอาจริงๆนะถ้าใจมันรอโยมก็ต้องรอหนอ คอยหนออย่างเงี้ยนะแต่บางคนเนี่ยโยมสังเกตปวดก็ได้ปวดมากๆเนี่ยบางทีโยมรู้เวลาเลย นะขอปวดขนาดนี้ทนมันอีกนิดอีก5 นาทีมันหมดแน่เป็นไหมเคยสังเกตไหม นะบางคนบอกเป็นเจ้าค่ะแต่บางคนบอกไม่เห็นเป็นเลยเจ้าค่ะอีก5 นาทีมันก็ไม่ยอมหายสักทีนาฬิกาก็ไม่ยอมดังสักทีเข้าใจไหม นะแต่บางคนสภาวะมันบอกได้นะปวดหนอ จำนี่กำหนดหงุดหงิดหนอทุรนทุรายหนอคอยหนอรอหนอพอกำหนดอารมณ์ทางใจนะสติสัมปชัญญะสมาธิเกิดจากการกำหนด นะหงุดหงิดทุรนทุราย หาย มันจะค่อยๆหมดกำลังเพราะมีตัวสติเข้าไปตัด ไปรู้เท่าทันไปตัด นะตัดไม่ต่อไง นะไม่ต่อเรื่องไม่ต่อราวไม่ต่อภพไม่ต่อชาติคือตัวสติ ธรรมมีอุปการะมากสติสัมปชัญญะ พอมันมีกำลังมากๆมันเหมือนน้ำไม่ดับไฟ เข้าใจไหมไฟหงุดหงิดไฟโทสะไฟไอตัวโกรธนี่แหละ นะพอมันดับลงหงุดหงิดหายโอ้ใจสบายเลย ทุกข์ดับ โยมได้อานิสงส์อีกนะเห็นทุกข์ดับด้วยทุกข์ใจก็ดับ โอ้สบายใจ ทุกข์ดับ นิโรธนะเกิด นะทุกข์ดับเข้าใจไหมเนี่ยที่เมื่อกี้บอกอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค เห็นทุกข์ไหมรู้ทุกข์ไหม นะถ้าเรามีสติสัมปชัญญะดีเอาทุกข์โกรธเป็นทุกข์ไหม โกรธเป็นทุกข์ นะนี่โกรธเป็นทุกข์ นะไอ้ความโกรธเนี่ย มันเกิดที่ไหนเกิดที่ใจ นะ เหตุแห่งทุกข์ นะมันก็เกิดที่ใจ ตัณหา พยายามอยากได้อยากมีไม่อยากได้ไม่อยากมี นะรู้เหตุมันเอามรรคเข้าใส่ที่ตัวกำหนดนี่แหละ ระลึกรู้ มรรคคือ นะทางมรรคแปลว่าทางประตู ที่โยมสวดทุกวันนะเคยสวดธรรมจักรป่ะ สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจายันสัมมาสติสัมมาสมาธิ นะ สัมมาทิฏฐิเห็นถูกต้อง ก็ที่โยมกำหนดนี่แหละตัวมรรคเลยเช่นโกรธหนอ ไม่พอใจไม่พอใจหนอนี่แหละตัวนี้ มีมรรคครบหมดเลย นะโกรธไหมเนี่ยสัมมาทิฏฐิเห็นถูกต้องตามความเป็นจริงไหมตอนนี้เราโกรธอยู่โกรธหนอจริงไหมบางคนบอกไม่โกรธหนอได้ไหมเจ้าค่ะ นะอาตมาบอกมันก็เป็นไง ไม่สัมมาทิฏฐิแล้ว มันมิจฉาทิฏฐิแล้ว เห็นผิดแล้ว ผิดจากความเป็นจริง นะโยมโกรธหนอ สติก็เกิด สัมปชัญญะก็เกิด สมาธิก็เกิด สัมมาสติ สัมมาสมาธิก็เกิด ที่อาตมาบอกพอกำหนดมากๆมากๆ ไอ้ตัวมรรคเนี่ยมันทำงานมีกำลังมากๆ นะ พอมีกำลังมากๆมากๆมากๆเป็นไง อย่างสติมากๆ สัมปชัญญะ สมาธิมากๆเป็นไง ตัดไม่ต่อ น้ำไปดับไฟ ไอ้ทุกข์ตัวนั้นก็ดับลง ดับลงอะไรเกิด จิตผ่องใสเกิด ไอ้ตัวนิโรธเนี่ย ทุกข์ดับ เนี่ยอริยสัจสี่ก็ตรงนี้แหละ มันไม่ได้ตรงไหน มันที่ใจเรา แค่นี้เอง พอทุกข์ดับใจสบายแล้ว ปวดสักแต่ว่าปวดเป็นเรื่องของกาย ไม่ใช่เรื่องของใจ เดี๋ยวโยมจะเห็นตัวนี้ เอ๊ะ ทำไมบางคนบอกปวดเข่าเหมือนเดิม ปวดสะโพกหนักเหมือนเดิมเจ้าค่ะ แต่ทำไมใจโยมไม่ปวดเหมือนเดิมแล้ว นี่โยมจะมาบอกอาตมา เอ๊ะ ทำไมใจโยมไม่ปวดเหมือนเดิมแล้ว ทั้งที่เมื่อกี้ปวดจะเป็นจะตายได้เลย แต่พอกำหนดอารมณ์ทางใจดับ แต่กายยังปวดนะเจ้าค่ะ แต่ว่าใจโยมไม่เห็นปวดด้วยเลย นี่ แปลว่าอะไร อย่างนี้โยมแยกรูปแยกนามได้แล้ว นะ ก็กายปวดใจไม่ปวด นี่โยมจะเข้าใจ นะ นี่โยมจะเข้าใจ นะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ พอเข้าใจปุ๊บโยมก็อยู่ได้แล้วปวด สบายแล้วใจไม่ปวดด้วยอยู่ได้ไหมล่ะ ปวดหนอปวดหนอดูไป สุดท้ายโยมก็เห็นปวดหายไปได้ เลือดลมวิ่งเป็นปกติเย็นสบายโล่งเบาเลย นี่มันเป็นอย่างนี้ นี่คือโยมจะเห็นความเป็นจริง ว่ากายกับใจอันเดียวกันไหม รูปกับนามนะกายกับใจ แยกรูปแยกนามได้สบายแล้ว นะ ครูบาอาจารย์นะโยม ถ้าโยมฝึกกำลังมากๆ อินทรีย์พละมากๆนะ สบายเลย ผ่าตัดไม่ต้องฉีดยาชา แล้วโอ้สบายเลยคุณหมอ ผ่ากี่นาทีนะ เอาแบบครูบาอาจารย์หลวงปู่อ่ะ อันนี้คือวิธีฝึก บางทีเรางง เอ๊ะ ทำไมหลวงปู่หลวงตาบอกหมอไม่เอากี่นาที หมอบอกมาเลย ครึ่งชั่วโมง ท่านเข้าอารมณ์ สภาวะตรงนั้นได้ เข้าสมาธิระดับที่บอกได้ สบายเลยหมอผ่าเลยไม่ต้องฉีดยาชา ไม่เจ็บ นี่มันเป็นอย่างนี้ แยก นะ เหมือนแบบว่าเปรียบเทียบอะ สมมุติโยมปวดฟันอะ หมอฉีดยาชาปุ๊บ คราวนี้หมองัดฟันเคาะฟันโยมเจ็บไหม เจ็บไหม ถ้าฉีดยาชาไปแล้วเจ็บไหม
ไม่เจ็บ
แต่รู้ไหมว่าอาการงัดเป็นยังไง อาการเคาะอาการนะ รู้ นี่มันเป็นอย่างนั้นแหละ มันไม่รู้แล้ว คือจิตมันไม่มีอาการไอ้มันไม่รู้สึกเจ็บอ่ะ นี่มันเป็นอย่างนี้ พอโยมจะเข้าใจแล้ว นะแต่ใครอยากลองก็ต้องลองดูนะว่าเอ้ยฝึกแล้วลองดิ นะ ลองว่าบอกไม่ต้องถึงหมอหรอกลองเอาอะไรจิ้มจิ้มดูก่อนนะถ้าเจ็บแล้วไม่ต้องไปถึงลองกับหมอผ่าเลยนะไม่ทันนะนี่อย่างนี้เป็นต้น สุดท้ายโยมก็จะเห็นปวดหายไปได้ นี่อย่างนี้นะนี่วิธีการกำหนดเวทนาลองดู นะสอนกรรมฐานได้ด้วย นะก็จะมีอานิสงส์มากๆนะฝึกแล้วจะระลึกชาติได้รู้กฎแห่งกรรม เจริญสติ อยากระลึกชาติได้ไหม อยากระลึกชาติได้ป่ะ อยากไหมอยากหรือไม่อยาก
ไม่อยาก
อยากใช่ไหมอยากระลึกชาติได้ ก็ ฝึกไปเรื่อยๆนี่แหละเดี๋ยวระลึกได้เอาชาตินี้ก่อน โยมเห็นแน่เนี่ยเอา7 วันเนี่ยถ้าตั้งใจจริงๆโยมระลึกได้แน่นอน นะ เอาชาตินี้ก่อนนะ ทวนชาตินี้ย้อนไป1 ปีก่อนเป็นอดีตไหม ย้อนไป1 ชั่วโมงก่อนเป็นอดีตไหม
อืม
เดี๋ยวโยมจะระลึกได้ เอาชาตินี้ก่อน บางคนปฏิบัติไปบอกว่าไง เรื่องที่เข้ามาใหม่ๆไม่ค่อยคิดแล้วเจ้าค่ะ อยู่ดีมันก็คิดเรื่องอะไรตอนหนุ่มๆตอนสาวๆ ตอนเด็กๆมีไหม หลายคนมี มาบอกให้ฟัง ระลึกได้เจ้าค่ะบางคนตอนอนุบาลอีก จำเพื่อนได้หมดเลย ชื่ออะไร มีกี่คนผู้หญิงผู้ชายโยมจำได้ไหมล่ะเพื่อนตอนเด็กๆอนุบาลชื่อจริงชื่ออะไรนามสกุลจำไม่ได้ แต่พอปฏิบัติไปสติสมาธิดีมันระลึกได้ มันคลายออกจากสัญญาความจำได้หมายรู้ในดวงจิตเรื่องเก่ามันคลายแล้ว เรื่องใหม่ไม่ค่อยเข้าแล้ว เคลียร์เรื่องเก่าในใจ จะรู้แหละระลึกได้แล้วเดี๋ยวทำดีไม่ดีกับพ่อแม่ยังไง นี่เป็นอย่างนี้ทำดีไม่ดีกับลูกเต้าหรืออะไรแล้วแต่ นะคนที่เกี่ยวข้องใน ชีวิต นี่สำคัญเดี๋ยวมันจะคลายออกมาเลยให้เราใช้ ในกรรมฐานอาตมาบอกใช้กรรมฐานดี หมดแล้วหมดกัน เนี่ย ไวด้วยแต่ถ้าโยมไม่ใช้เป็นไงใช้ในชีวิตประจำวันหมดไหม ไม่หมดหรอกตีกันก็ต่อกันอีกชาติหน้า ถูกเปล่าตีกันฆ่ากันตายก็แค้นกันอีกถูกไหม แต่ทะเลาะกันไม่เลิกหรอกบางคนข้างบ้านทะเลาะกันไม่เลิก ทุกวันทุกวันทนไหวไหมล่ะ แต่ก็กรรมฐานเนี่ยไม่เกี่ยวกับใคร ใจเราเอง ไม่พอใจขึ้นมาไอ้หน้าคนนี้โผล่เห็นหนอเห็นหนอเกลียดเกลียดหนอเกลียดหนอใช้มันเอง พอเรากำหนดได้สติสมาธิดีเดี๋ยวหายเกลียด เดี๋ยวหายโกรธ นะ แผ่เมตตาออกเลย แผ่เมตตาออกเลยคือมันเป็นอย่างนี้นะถ้าจะแผ่เมตตาออกนะ มันถึงจะถึงนะ ไม่ใช่ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมต่อนายนั้นนางนี้นางสาวนี้แต่ว่าอะไร ใจก็ด่าเอาด่าเอาไอ้ปากก็พูด นะใจก็ยังแค้นอยู่ ข้าพเจ้าขอให้นายนั้นนางนี้สมมติคนที่เกลียดขอให้เขามีความสุขอย่างเงี้ย ออกไหมไม่ออกหรอกใช่ไหม แผ่เมตตาอย่างที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อจะทำบอกนะถ้าแฟนสมมตินะยกตัวอย่าง นะสมมติสามีเราไปมีเมียน้อยนะ มีกิ๊กมีกั๊กมีอะไรนะ ถ้าจะดูใจตัวเองเลย นะ แผ่ออกไปได้ไหมขอให้เขามีความสุข มีความสุขกันทั้งคู่เลยทำได้ป่ะ ไม่ได้ไม่ได้ก็ยังแผ่ไม่ออก จริงป่ะ นะไม่ได้ก็ยังแผ่ไม่ออกแต่ทำไงเอ้า ใจเรากำหนดเรารู้ นะเห็นหน้ามีวิธีนะ เห็นหนอหรือคนที่มันเราเพิ่งเลิกลามาแต่แค้นอยู่ นะเกลียดอยู่เศร้าใจ นะเลยมาปฏิบัติธรรมนะเข้าวัดปฏิบัติธรรม นะแต่อย่ามาไอ้นี่กับพระนะพระจะหมดอยู่แล้วนะสึกจะหมดแล้วเนี่ยมันไม่เหลือช่วยกันทำงานเลยทำงานพุทธศาสนาไม่ค่อยจะมีเลยจะไปหมดแล้วเนี่ย นะก็ว่าไปนะนี่ นะคำๆนะหน้าโผล่มาปุ๊บเห็นหนอเห็นหนอที่แรกๆหายช้า นะกำหนด1,000 ครั้งหาย อาจารย์บอกกำหนดไปอย่าเลิก ใจเป็นไง แค้นหนอเนี่ยแค้นก็แค้นหนออยากฆ่ามันหนออยากฆ่ามันหนอไงไม่เป็นไรโยมกำหนดเลยถ้าอยากฆ่ามัน นะอยากฆ่าหนออยากฆ่าหนอไม่มีใครรู้นะรู้ในใจตัวเองนะกำหนดเลย ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะเบาลง นี่วิธีเช็ค นะจากพันกำหนด1,000 ครั้งหน้ามันหาย นะจาก เหลือ500ครั้ง จาก500ครั้งเหลือ300ครั้งเหลือ100ครั้งเหลือ10ครั้ง หรือบางทีกำหนดไปหายเลย จากอยากฆ่าเนี่ย พยาบาท มันก็จะลดลง โกรธโมโหหงุดหงิด รำคาญ แล้วก็เป็นไง หายไปเลยไม่โกรธ ทำไปทำมาเอ๊ะทำไมไม่นึกหน้าไอ้คนนี้แล้ววะ หน้ามันหายไปไหนก็ไม่รู้ เนี่ยถ้าโยมกำหนดไปเรื่อยๆนะทำอย่างที่บอกลองดูมันจะค่อยๆเบาลงกำหนดหายง่าย แล้วจนสุดท้ายหายไปเลย นึกขึ้นมาก็ไม่โกรธ แผ่ออกไหมอย่างนี้โอ้สบายแล้วแผ่แล้วแผ่ได้เลย เพราะใจเราจบแล้วไงนี่วิธีที่อาตมาบอกว่า ใช้กรรมในขณะปฏิบัติ นี่อานิสงส์มากนะจบไงไม่แค้นถ้าโยมไม่จบเป็นไง โอ้โหมันก็ยิ่งเพิ่มใช่ไหมเราสติไม่ทันอารมณ์อ่ะ นะมันก็ยิ่งแค้นยิ่งเพิ่มอยากจะทำยังไง นะ เราไม่ได้มันก็ต้องไม่ได้อ้าวไปอย่างนั้นอีกใช่ไหมมันต่อกันไปเรื่อยอ่ะ มันไม่ได้คราวนี้ไปทะเลาะกันไปสาดน้ำกรดตีกันโอ้สารพัดเห็นข่าวเยอะแยะ ถูกป่ะแล้วเป็นไงเพิ่มภพเพิ่มชาติไหม ติดคุกมั่งแค้นกันมั่งเดี๋ยวจะตามไปสาปแช่งมันไปทุกชาติทุกราวไม่ต่อภพไม่ต่อชาติภพชาติมันก็ค่อยลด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 แล้วก็หมด เนี่ย ที่โยมประพฤติปฏิบัติเนี่ยอานิสงส์มากนะ ระลึกได้ บางทีระลึกได้ตอนเด็กๆนะ ตอนอนุบาลบางคนมาบอกอาตมาบอกว่าอะไรระลึกได้ตอนไหน อยู่ในท้องแม่ จำได้ โยมว่ามันใกล้จะกระโดดไปอดีตชาติยังใกล้ยัง โอ้จากโตจากอายุ70ลึกได้ตอน50 30ตอน3ขวบอันนี้จำได้อยู่ในท้องแม่ใกล้ยัง โยมว่ามันใกล้กระโดดไปอดีตชาติยังไงมันย้อนไปถึงในท้องแม่แล้วนะเหลืออีกนิดนึงมันจะนะขึ้นทายแม่ชีนไปแล้วเข้าใจไหม มันจะย้อนไปแล้วเข้าใจอย่างนี้คือ ใครอยากจะระลึกชาติได้ก็ฝึกสติอย่างเงี้ยสติมีกำลังมากๆมากๆแล้วมันจะนะระลึกได้ มันจะจำได้ระวังงั้นดีกว่าภาษาง่ายๆนะเพราะมันเก็บ memory ไว้ในดวงจิตไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้ว นะมันจะถอนรูปถอนนามได้ก็อย่างเงี้ยนะพอมันเกิดขึ้นเราเห็นเรารู้ก็กำหนดมันก็เป็นการล้างไป นะเหมือนโกรธจนมันหายโกรธได้อะก็ล้างไหมล่ะ หมดอ่ะมันเป็นอย่างนี้นะนี่วิธีการ ระลึกจะได้รู้กฎแห่งกรรมทำดีไม่ดียังไงเราจะรู้ นิสัยยังไงพอมันเป็นอย่างนี้เรายอมรับตัวเองได้ ดูตัวออกบอกตัวได้ใช้ตัวเป็นเห็นตัวตายคลายทิฏฐิดำริชอบประกอบกุศลไงเคยได้ยินไหมที่หลวงพ่อจรัญท่านบอก มันจะดูตัวออกบอกตัวได้เลยเรานิสัยยังไง ยอมรับได้ไม่ต้องให้คนอื่นบอกก็ได้คนอื่นบอกก็ยอมรับได้เป็นสิ่งที่เราทำ เราเป็นคนขี้โกรธมักโกรธอิจฉาริษยาเขา นะรู้ทันกำหนดดินะบอกตัวได้ใช้ตัวเอง ดูตัวออกบอกตัวได้ใช้ตัวเป็นเห็นตัวตาย นะรู้กำหนดนะอารมณ์ตัวนั้นมันก็ดับ นะอิจฉาก็หายโกรธก็หาย กลายเป็นคนไม่โกรธไม่อิจฉาริษยาเขานี่เปลี่ยน แล้วมันก็คลายทิฏฐิไง มันก็ต่ออย่างที่บอกดูตัวออกบอกตัวได้ใช้ตัวเป็นเห็นตัวตายคลายทิฏฐิ นะดำริชอบก็ประกอบแต่กุศลแล้ว เปลี่ยนไงจิตมันเปลี่ยนแล้ว นี่มันเป็นอย่างนี้นะถ้ากำลังสติสัมปชัญญะสมาธิมีกำลังมากขึ้นมากขึ้น นะก็จะเป็น ประโยชน์เป็นอานิสงส์ติดตัวไปติดใจเราไปที่ใจเรา อาตมาบอกดูปัจจุบันนี่แหละ นะทำจิตปัจจุบันให้มันมีความสุข ให้มันมีความสงบให้มันผ่องใสได้เรื่อยๆสุดท้าย อะไรก็เอาไปไม่ได้ จริงว่า ทรัพย์สมบัติก็เอาไปไม่ได้อะไรก็ไปไม่ได้ นะติดกับไปกับจิตก็อะไร บุญกับบาปอะไรทำดีกรรมไม่ดีเราก็ถึงบอกทำบุญทำกุศลทำกรรมดีไปเยอะๆนะให้มันไปในทางอย่างน้อยก็ สุคติภูมิเป็นที่ตั้งไว้ก่อน นะ ถูกป่ะนะใครมรรคผลนิพพานได้ก็เอาเลยเนี่ยทำได้นะตอนเป็นมนุษย์เนี่ย พระเจ้าบอกว่าอะไร มนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งที่ เจอได้ยาก เกิดได้ยาก สิ่งที่พบเจอได้ยากหนึ่งการเกิดเป็นมนุษย์ สองเกิดเป็นมนุษย์แล้วมีอายุยืนยาว สามเป็นไงเกิดเป็นมนุษย์แล้วพบเจอพระพุทธศาสนา ธรรมะที่พระพุทธเจ้าทิ้งไว้ให้และได้ลงมือปฏิบัติโอ้โห เป็นไงโยมต้องภูมิใจตัวเองนะต้องดีใจนะ ว่าเรามีบุญขนาดไหนอ่ะ มีกุศลขนาดต้องทำมานะไม่มากก็น้อยนะ นะว่าเป็นไงเป็นมนุษย์เนี่ยเกิดมาเนี่ยยันโตยันแก่ยันเฒ่าได้เงี้ยใช่ไหมเจอพุทธศาสนาเนี่ยประพฤติปฏิบัติธรรมรู้ทางแล้ว ทางที่ทำให้เราพ้นทุกข์ นี่ทางเนี่ย อีกอย่างหนึ่งก็คือการอุบัติเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้า นี่อย่างนี้มันบอกเราต้องภูมิใจ แต่อย่าประมาท <laughs> เข้าใจว่าเกิดมาแล้วภูมิใจแต่อย่าประมาทคืออย่าประมาทคืออะไรโอ้ยดีใจดีใจแต่ไงทำชั่วตลอดเลยประมาท จิตเป็นอกุศลเผลอตายไปก็ ไปเป็นอะไรตกอบายภูมินี่คือประมาท เข้าใจไหมคือต้องอย่าประมาทด้วยต้องภูมิใจดีใจแล้วก็ต้องทำดีต่อ นะสะสมต่อไปอย่างน้อยก็อย่างที่อาตมาบอกไปสุคติภูมินะเพราะมนุษย์นี่สามารถ เรียกมนุษย์เนี่ย นะเป็นสัตว์ประเสริฐคือเขาเรียกมีปัญญาพัฒนาจิตได้ นะโยมกายเป็นมนุษย์เนี่ยแต่โยมสามารถพัฒนาจิตได้ นะกายเป็นมนุษย์ใจเป็นมนุษย์ก็ได้ ศีลห้ารักษาศีลห้าดีๆ นะจะไปเป็นเทวดานางฟ้าก็รู้จักทำทานมีหิริโอตตัปปะ มันก็จะมีความละเอียดของแต่ละชั้นอยู่ นะแต่ก็โดยประมาณนี้ นะ ทำทานเกี่ยวกับเรื่องทานเรื่องอะไรบ่อยๆมีหิริโอตตัปปะละอายเกรงกลัวลำบากมากๆนะแล้วโยมจะกลายเป็นอะไรกลายเป็นมนุษย์แต่ใจเป็นเทวดา โยมเคยเวลาเขาพูดไหมโอ้โห นะเป็นเทวดานางฟ้ามาโปรดหรือเปล่าเคยได้ยินไหม ก็เนี่ยแปลว่าอะไรเรายังรู้สึกได้เลยว่าเขาใจเป็นไงจิตใจเหมือนแบบเป็นเทวดานางฟ้า เนี่ยกายก็เป็นมนุษย์แต่ใจเป็นเทวดานางฟ้าได้ นะถ้าโยมอยากเป็นพรหมใช่ไหม กายเป็นพรหมแต่โยมเป็นพรหมได้โดยที่กายยังเป็นพรหมกายเป็นมนุษย์ได้นะ ก็โยมก็ปฏิบัติสมาธิอย่างน้อยก็ให้ได้ฌาน <laughs> นะ ฌานหนึ่งโยมก็เป็นแล้วจิตเป็นพรหมแล้วทรงได้ก็เป็นพรหมแล้ว กายเป็นมนุษย์แต่ใจเป็นพรหมไง นี่อย่างเงี้ย นะถึงบอกว่ากายเป็นมนุษย์แต่ใจเป็นอะไร เป็นอริยะก็ได้ ไม่งั้นที่เขาบอกปฏิบัตินั่นแหละถึงเป็นพระอรหันต์ยังได้เลยไหมกายเป็นมนุษย์แต่จิตเป็นอริยะแล้วอะ ถูกไหมล่ะถึงบอกมนุษย์นี่นะสามารถนะ ถึงบอกพระพุทธเจ้าบอกโอ้เกิดได้ยากนะเจอได้ยากเกิดเป็นมนุษย์เกิดยากนะ มีบุญนะแล้วโยมต้องต่อบุญไปให้ได้ นะ กลายเป็นมนุษย์ไปได้หมด นะแต่เราต้องฝึกนะ ต้องฝึกต้องประพฤติปฏิบัติอันนี้เลยบอกไกด์ไลน์บอกวิธีแล้วก็รู้แนวแล้ว คราวนี้สุดท้ายก็อยู่ที่ตัวเรา นะ ประพฤติปฏิบัตินี่ฝากคนอื่นทำไม่ได้นะ อย่างนี้ฝากคนอื่นทำได้นะเนี่ย เธอฝากทำสังฆทานหน่อยดิเธอฝากใส่บาตรหน่อยดิ ทำได้ นะ แต่มันเป็น บุญเขาเรียกว่ายังไม่ละเอียดละเมียด นะ บุญรู้สึกสบายใจมีความสุขถือว่าฝากเขาทำนะแต่เป็นไง นะบุญ เจริญวิปัสสนากรรมฐานฝากคนอื่นทำได้ไหม มันต้องมาปวดเองละปวดหนอก็เลยเฮ้ยฝากไม่ได้เว้ยต้องมาปวดเอง ถูกไหมจะเห็นทุกข์นะเห็นทุกข์ดับเนี้ยถูกไหม จะทำให้จิตผ่องใสได้มันต้องลงมือทำเองนะไอ้ตัวเนี้ยของบริสุทธิ์ไง โยมต้องถึงบอกว่าอัตตาหิอัตโนนาโถนี่แหละตัวนี้แหละตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน นะถ้าจะเอาทุกข์ดับและทุกข์ไม่มีแล้วนี่ต้องลงมือทำด้วยตัวเอง นะก็ขออนุโมทนาบุญนะกับญาติโยมทุกท่านนะสุดท้ายนี้อาตมาภาพขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย คุณ พระธรรมสิงหบุราจารย์หลวงพ่อทอง
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
เอ๊ะกี่โมงแล้วเนี่ย ไงเลิกเร็วกว่าปกติหรือเปล่ากี่โมงแล้ว 2 ทุ่ม ใกล้